สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเกศสุดาวรุณธรรมหรือครูแป้งค่ะ วันนี้ครูแป้งจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัด เตรียมความพร้อมคณิตศาสตร์หน้า 24 เกี่ยวกับการนับจำนวนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ ครูแป้งก็มีบทเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เพลงนั้นก็คือเพลงการนับเลขค่ะ เด็กๆคนไหนร้องได้ร้องตามครูแป้งเลยนะคะ ไปร้องเพลงกันเลยค่ะ1 ถึง 10 เด็กๆจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับให้ครบถึง 10 1 ถึง 10 เด็กๆจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับให้ครบถึง 10 เด็กๆเห็นไหมคะว่านี่คืออะไร ใช่แล้วค่ะ นี่คือผลไม้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าผลไม้มีอะไรบ้าง แตงโม ฝรั่ง แอปเปิ้ล ส้ม และกล้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามานับกันดีกว่าว่ามีกี่ชนิดกัน นับไปพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 มี 5 ชนิดค่ะ เด็กๆรู้จักการนับผลไม้ไปแล้ว ต่อไปเรามานับจุดวงกลมในตารางกันเลยค่ะ เรามานับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีจำนวน 10 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนนับจุดแล้วเติมตัวเลขลงในช่องว่าง ตัวอย่างค่ะ เรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 นับได้ 5 ก็คือจำนวน 5 ให้เด็กๆเขียนเลข 5 ลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เด็กๆทราบวิธีทำแล้ว ทำแบบฝึกหัดต่อให้เสร็จเลยนะคะ และอย่าลืมส่งรูปการทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ